ณ วัดโบสถ์ จังหวัด สมุทรสงครามนะครับ ตอนนี้ นะครับผมมาอยู่ นะครับตรงรูปปั้นนะครับของสมเด็จ สุรสิงหนาทนะครับ ขออนุญาตอ่านบันทึกนะครับ สมเด็จพระบวรราช เจ้า มหาสุรสิงหนาท อันตัวข้ามหา สุรสิงหนาท ร่วมทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา คืนแผ่นดินเอกราชอโยธยา พร้อมผ่านฟ้าตากสินกรุงธนบุรี ณแผ่นดินตรงนี้มีจารึก ค่ายบางกุ้งต้านศึก มิถอยหนี ไทยจีนภักดิ์ลุกฆาต ปราบไพรี บทขยี้ อริราชพินาศไป อานุภาพดาบสิงห์ สุวรรณาวุธ ห้ำหั่นลุก ปิดชีวิต พวกคิดร้าย กลศึกฮึกเหิมประเดิมชัย อังวะพ่ายย่อยยับกับแผ่นดิน อันตัวข้ามหาสุรสิงหนาท รบเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ จนหมดสิ้น ตัวไม่อยู่ ใจกูอยู่ คู่แผ่นดิน อยู่ตรงนี้ อยู่จนสิ้น พุทธันดร